นะครับหลวงปู่ หินทองนะครับเชิญเลยเชิญเลยอาหารเนาะ
ขับรถ ขับรถเกือบชน
เชิญเลย ช่วยเหลือตัวเองเด้อพี่น้องช่วยเหลือตัวเองเด้อ มาเลยมาเลยครับมาเลย
ผักลงตกทุ่งนา
ตอนนี้เปิดแล้ว ก๋วยเตี๋ยวที่ด้านล่างเด้อ
นี่ก็กำลังรับประทานอาหารครับ
ก๋วยเตี๋ยวผู้อยู่ด้านล่าง
คนเยอะมากเลยครับผม บริเวณหน้างาน
ประธาน
ใต้อุโบสถ
กำนันที่มานั่งอย่างนี้ ครับเชิญเลยเด้อ ดูหลานพี่ๆน้องทานหรืออะไรถามแม่ครัวได้เลยนะครับครับเชิญเลยเชิญเลย เขา
ชมบริเวณงานครับ น้ำฝนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาหารที่ท่านการนี่เด้อเป็นบุฟเฟ่ต์เพิ่นไปได้หยังตักเลยนะครับตักเลย
กินแล้วครับ กินแล้วครับ
นะครับมาเชิญเลยเด้อ
กินนิดหน่อย
น้ำบำรุงน้ำบำรุงแม่ครัวน้ำบำรุง
เวนเทมาก
เพื่อใช้บริการหมองไหนโต๊ะไหนเบิดกัน
ไปยาวนะ
ตักน้ำเย็นเด้อโต๊ะไหนที่ขาดเถินน้ำเย็นก็เชิญเลยนะครับเชิญว่างไว้เสริมไว้แน่นะครับเสริมไว้แน่น้ำ
น้ำฝนดำซิ่งตัวจริงเป็นตัวจริงครับสวย
ท่านประธานจอมแช่น้ำอารมณ์ไว้น้ำเป่าไว้เด้อ นะครับแช่ไว้หลายเลย นะครับ
นอนไกล เลย ยาวยาวยาวเวที
โสดไหมนี่ โสดค่ะ ฮะ โสดบอ
โสด
โสดตีฝนโสดตี
ครับก็ต้องเกรงใจเด้อพี่น้องทางสายที่ทั้งสายนะครับแต่พี่น้องมารวมแต่ละสายแต่ละสาย
ฝนโสด
แล้วเป็นการที่
เห็นแต่ในคลิปตัวจริงสวย
บ้านมาหอดพี่เมืองนอกมา
ตัวจริงสวยมาก
เออว่ะโสดนี่รีว่ะเนี่ย
บ้านแจ้งเฮ้าถือว่าปกตินะครับ คนหิวมักไหนนะครับ
จะได้เปล่า
จริงใจ
อาหารการอยู่การกินในครัวก็เตรียมไปเลยถ้าขาดเขินมองไหนก็ดี
เด็กอย่าจีบเลย
ทำไม ฮะ
อะไรนะ
ครับการได้ตามวิทยาศาสตร์เด้อ กำหนดการนะครับกำหนดการที่พวกเราที่จะได้เราทำกิจกรรมต่อไปนะครับ
เออไม่เป็นไรถึงพี่ตัวดำแต่ใจพี่ไม่ดำนั่น
ตอนนี้ ก็ รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย่แล้วก็ทำพิธีถวายนะครับถวายอิฐ
นี คอนเทนต์คอนเทนต์ คอนเทนต์
บูชานะครับแล้วคณะ รับสายเขตนครทุกสายทุกจังหวัดที่มาร่วมนะครับก็มาร่วมกันถวายแล้วก็จะมีการเล่นเงินกันนะครับตอนนี้ก็
ผมเพิ่งเห็นตัวจริงนะนี่แหละ
พวกนักร้องนักดนตรีนะครับเชิญ มาตักอาหารไปรับประทานเด้อ บรรดาอาหารที่เขาไปหรอก ที่เขาไปร้องเพลงเด้อ
ว่าอะไรเรานะ
อย่ามานะ
เขาบอกทั้งนี้ พี่ เราลองพูดอ่อยดู ใครจะตัดเครื่อง
อาหารทั้งหลายเด้อ ลูกหลาน แขกก็มีน้ำก็มี จัดเลยจัดเลยจัดเลย นะครับ แล้วก็ใครอยากจะร่วมนะครับร่วมเป็นเงินสดถวายเป็นจตุปัจจัยนะครับจตุปัจจัยเป็นเงินสดใส่กล่องได้เลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับคณะสายของเราเดินรอบโต๊ะทุกโต๊ะนะครับเพื่อที่จะได้ร่วมเป็นบริจาคเป็นเงินนะครับมาร่วมกันนะครับครับ เงินทุกคนทุกบาททุกสตางค์ก็มาร่วมจัดให้ในการก่อสร้างพระอุโบสถร่วมกันนะครับฉะนั้นก็ขอแจ้งข่าวบอกบุญบอกกุศล กับคณะสายของเราทุกๆสายนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จะเดินทุกๆโต๊ะนะครับ
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
ท่านได้ ร่วมบริจาคไม่ต้องเดินออกมานะครับเดินรอบๆโต๊ะสำหรับท่านที่จะร่วมบริจาคเพื่อที่จะเป็นปัจจัย ร่วมกัน ถวายในวันนี้นะครับ ซึ่งคณะมีงานดีนะครับเป็นงานโยธาร่วมกันทุกท่านนะครับ ร่วมกันกับคณะ หลายๆลายแรงจิตแรงใจที่ความ
ถ่ายคนดังครับคนดัง
มีความ
ตัวจริงสวยมากน้ำฝนดั้มซิ่ง
ใจบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมกัน ในครั้งนี้ได้นะครับเป็นบุคคลที่มีความ คิดริเริ่มในการทำบุญทำกุศล
ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
บริเวณงาน วัดศรีรัตนาราม บ้านแคนใหญ่ ตำบลแคนใหญ่อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด
โดยเฉพาะอย่าง